สวัสดีครับรหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ ลัคนาราศีพิจิกนี่ก็ยังดีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ ก็ผมถึงได้จั่วหัวไว้เลยครับว่ามหาอุดยกกำลังสองอยากมีต้องได้ฮะ <laughs> อยากมีนี่ต้องได้จริงๆนะฮะมันบังคับกันเลยทีเดียวครับว่าอยากมีก็ต้องได้นะฮะ เนื่องจากอะไรครับ โอ้โหดูดาวนะครับ เอาแค่ที่ได้เกณฑ์ก่อนนะครับนะฮะดาวพฤหัสนะครับมาเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ที่ภพพันธุนะครับ ส่วนแน่นอนครับดาวพระราหูและดาวอังคารมาเป็นอุดมเกณฑ์รออยู่ก่อนหน้านั้นแล้วที่ภพปัตตนินะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โหเกณฑ์สำคัญสำคัญเนี่ยมารอกันอยู่ในแถมยังมีมหาอุดยกกำลังสองนะฮะมาเสริมอยู่ด้วยเนี่ยอยากมี ต้องได้ครับอยากมีต้องได้นะครับแล้วสิ่งที่จะ ต้องได้ต้องมีเนี่ยนะฮะ ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะนะฮะเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ท่านอยากจะให้มันเป็นไปนะครับ ก็ใครที่มองบ้านมองรถมองอะไรไว้เนี่ยนะครับโอกาสนี้ มาถึงแล้วครับ นะฮะจังหวะที่หลังจาก ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดาวพฤหัสนะครับได้เดินหน้านะครับเข้าสู่ภพพันธุของท่านนะครับซึ่งดาวพฤหัสจะเดินโคจรไปอยู่ในภพพันธุเนี่ยตำแหน่งก็ไม่เสียนะครับจะใช้เวลาอยู่ในภพพันธุในตำแหน่งที่ดาวเดินหน้าอยู่เนี่ยจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนดังนั้นระยะเวลาเกือบสองเดือนครึ่งนะฮะ จะทำอะไรมากพอนะขอสินเชื่อนี่สบายนะครับจะเจรจาตกลงเงื่อนไขอะไรนะครับทุกอย่างจะจบกันง่ายนะครับภายในระยะเวลาตรงนี้ จังหวะดาวเดินหน้าครับก็จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะอาศัยกฎอาศัยเกณฑ์อะไรที่เป็นประโยชน์ที่ทำให้เกิดข้อเกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ย ทำทำเลยครับทำเลยจริงๆนะฮะทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าหลังจากวันที่ สิบหก มิถุนายนแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสก็จะเกิดการพักองศานะถอยหลังนะถอยหลังเดินถอยหลังกลับมานะฮะค่อยๆกลับมาจนในที่สุดวันที่ สิบแปด กันยายนก็จะพักข้ามนะกลับมาอยู่ในภพสหัชชะมาอยู่คู่กับดาวเสาร์อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนที่จะ เดินหน้า ย้อนกลับมาจน พ้นจาก สภาพที่อยู่กับดาวเสาร์เนี่ยในวันที่ แปด พฤศจิกายน แล้วก็จะอยู่ในภพพันธุเนี่ยยาวนานต่อเนื่องไปจนถึง แปด เมษายน ปี หกสิบห้า ดังนั้นเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็น สอง ช่วงใหญ่ๆนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยใครอยากทำเรื่องอะไรตอนก่อนมีเวลาช่วงสัก สอง เดือนครึ่งนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึง สิบหก มิถุนายนนะฮะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง แปด พฤศจิกายนไปจนถึง แปด เมษายน อันนี้นานเลยนะครับนานเลยทีเดียวที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับพวกบ้านรถอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการที่ ตัวดาวพฤหัสจะเป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยในภพพันธุเนี่ยถือว่านานมากนะฮะถือว่านานมากทีเดียวทำธุระปะปังเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วถือว่าเป็นช่วงที่ดีเป็นเวลาที่ดีนะครับเป็นเวลาที่ดีนะฮะ เพราะว่าดาวเสาร์เองก็ยังมีความเป็นเกษตราธิบดีในในภพสาชะนะเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมคู่ที่ให้การสนับสนุนมีความเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับสิ่งต่างๆนะครับ มาทางท่านเลย มากันทางท่านเลยล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็ดาวศุกร์ซึ่ง โคจรมายังมีความเป็นมหาอุดเนี่ยอยู่ในภพปุตตะซึ่งเกี่ยวข้องกับการลงทุนระยะสั้นอะไรต่างๆของท่านบุตรบริวารอะไรต่างๆโอ้ยไม่มีปัญหาครับดูกันง่ายครับความเป็นมหาอุดนะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะ ดาวอาทิตย์นะฮะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนภพกัมมะนะครับมาอยู่ในภพอรินะมาอยู่ในภพอริ อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดครับไม่ต้องกลัวครับปัญหาอะไรต่างๆนะฮะในเรื่องการงานสู้ได้ครับกำลังดาวมีนะฮะไม่ต้องห่วงครับสู้ได้แน่นอนกำลังดาวมีนะฮะเพราะว่าตัวดาวอังคารที่อยู่ในภพปัตตนิก็ยังมีความเป็นราชาโชคนะครับอยู่นะฮะอยู่ในภพปัตตนิอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยคู่ค้าคู่สัญญาให้การสนับสนุนนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะ แล้วก็มันมีความเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในตัวของเขาเองด้วยนะครับของเขาเองด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า มันมีจุดดีอยู่เยอะนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเรียกได้ว่าเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ในช่วงท้ายเดือนก็อาจจะมีปัญหาและเกิดขึ้นบ้างนะเพราะว่าดาวพุธนะฮะที่อยู่ในภพอริเนี่ยก็จะจรเข้ามาอยู่ นะฮะในภพปัตตานินะครับก็แน่นอนครับดาวพุธเจ้าเรือน นะฮะภพมรณะนะครับก็เข้าสู่ภพปัตตนินะครับซึ่งมีดาวพระราหูอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับดาวอังคารนี่เคลื่อนออกไปแล้วนะครับก็ทีนี้ก็จะเหลือ ดาวพุธกับดาวพระราหูอยู่ในภพปัตตนิพุธอันธพาลวิวาทราหูเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือการที่จะมีปัญหาข้อขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะฮะ ระหว่างคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองของท่านนะฮะ ก็เป็นไปได้และดาวพุธอยู่ตรงนี้ อยู่นานเหมือนกันนะครับใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานนะครับก็พุธย้ายเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนไปจนถึง สอง กรกฎาคม ประมาณ สอง เดือนฮะเป็น สอง เดือนที่ท่านอาจจะรู้สึกว่า มันต้องใช้ความอดทนสูงมากนะครับการต่อปากต่อคำความคิดขัดแย้งหรืออะไรต่างๆมันจะมีแล้วมีเยอะด้วยนะฮะ ก็ อยากจะให้มีความอดความทนใช้เหตุใช้ผลประคับประคองเรื่องราวต่างๆเนี่ย ให้มันเดินไปนะครับแน่นอนครับ มันเรื่องงานไม่เสียเรื่องเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เรื่องอะไรไม่เสียแล้วแต่เรื่องที่มันจะเสียเนี่ย คือถ้ามันเสียเรื่องเกี่ยวกับความรักความอะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนครับมันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่นะ มันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นเนี่ยอดทนสักนิดนะฮะอดทนสักนิดหนึ่งนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ แล้วก็ประคับประคองกันให้ผ่าน เหตุการณ์ ตรงนี้ไปได้นะฮะแค่สองเดือนเท่านั้นเองนะครับชีวิตคนเราเนาะมันเรื่องปกติฮะที่จะต้อง มีจุด หรือเรื่องราวที่จะทำให้เกิดความ อึดอัดขัดแย้งนะครับแต่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยสติปัญญาด้วย ความอดความทนนะฮะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะ ก็จะสามารถ พาตัวเองนะฮะให้ผ่านพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้อีกครั้งหนึ่งแม้แต่ว่ามันจะอาจจะมีความรู้สึก อะไรหลายๆอย่างในจิตใจอยู่บ้างแต่ก็จะผ่านไปได้ครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ดีนะฮะมหาอุดยกกำลังสองอยากมีต้องได้ผมเชื่อว่าท่านได้และต้องมีสิ่งที่ท่านต้องมีอย่างแน่นอนนะครับ โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ